Morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. Sit down. วันนี้คุณครูแอจะพาเด็กๆท่อง1ถึง10เป็นภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูมีสื่อน่ารักน่ารักเป็นรูปผลไม้ให้หนูท่องด้วยเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ One หนึ่ง
One หนึ่ง
Two สอง
Two สอง
Three สาม
Three สาม
เดี๋ยวนะคะ Four สี่ Five ห้า Six หก Seven เจ็ด Eight แปด Nine เก้า
Nine เก้า
10 10
10 10
เก่งจังเลยปรบมือตัวเองเลยค่ะ แล้วคุณครูก็มีศัพท์สีรูปนกฮูกน่ารักน่ารักนะคะศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้หนูท่องตามคุณครูนะคะ Yellow สีเหลือง Violet สีม่วง Red สีแดง Sky blue สีฟ้า Green Green สีเขียว Pink สีชมพูเก่งจังเลยปรบมือหน่อยค่ะ